สวัสดีครับ ผมนายพงศกรอนันต์กวิน อุปนายกสมาคมอุปรากรจีน และเป็นเจ้าของคณะแชร์ล่างเง็กเล่าชุนครับ คณะนี้เริ่มต้นมาประมาณร้อยปีแล้ว ก็คือยุคแรกอ่ะเจ้าของคนแรกคือซัมเสีย เป็นเศรษฐีอยู่ในเยาวราช ตอนนั้นเนี่ยเยาวราชเป็นยุคเฟื่องฟูของงิ้วมากเลย ตอนนั้นอ่ะซัมเสียคือสมัยก่อนเนี่ยงิ้วเนี่ยถ้าถ้าไม่ใช่เศรษฐีไม่กล้าทำนะ คืองิ้วมีแต่ขาดทุนไม่มีกำไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซัมเสียเขาก็เลยเขาชอบการแสดงงิ้วเขาชอบศิลปะการแสดงเขาหลงไหลมากเขาก็เลยตั้งคณะนี้ขึ้นมาตอนนั้นหนึ่งในห้าวิกเยาวราชก็คือมีซัมเสียอยู่ในนั้นนะฮะต่อมาประมาณผ่านไปประมาณเกือบสามสิบปี เขาก็ได้ขายทอดให้กับผู้มีความสามารถอีกท่านหนึ่งก็คืออาจิงพวกเจก จิงพวกเจกเนี่ยก็คือเขาก็เป็นคนที่สีซอแบบมือระดับพระการของประเทศไทยทีนี้จิงพวกเจกเนี่ยก็ได้ซื้อต่อคณะงิ้วของซัมเซียออกมาแต่ตอนนั้นอะเยาวราชอะเริ่มเป็นแหล่งธุรกิจละงิ้วก็เริ่มต้องย้ายออกละไม่ได้แสดงละก็ไปกลายเป็นงิ้วเล่ งิ้วเล่เล่นตามทั่วต่างจังหวัดทำไปอีกประมาณสามสิบกว่าปีมั้งครับ จนท่านก็อายุมากแล้วตอนนั้นรู้สึกว่า เจ็ดแปดสิบ แล้วล่ะแปดสิบแล้วอะไรเงี้ยท่านก็ไม่ไหวละท่านก็เลยบอกว่า ก็เลยบอกว่าจะหาผู้รับช่วงสืบทอดต่อจะขายต่อว่างั้นเถอะผมตอนนั้นพอดีผมจังหวะที่เพิ่งกลับมาจากประเทศจีนไปเรียนเอ่อเกี่ยวกับศิลปะการแสดงงิ้วเนี่ยเรียนกลับมาตอนนั้นก็อยากจะลองทำดูก็เลยมาซื้อต่อกับ ซื้อต่อจิงพวกเจ็กครับ โอ้โหตอนนั้นตอนนั้นคือวิกฤตมากเลยแรกๆที่ซื้อเนี่ย พอซื้อไปปุ๊บมาเลเซียเขาบอกว่าคณะนี้ไม่ให้ไป พอไม่ให้ไปเนี่ยปีนึงขาดงิ้วประมาณเกือบ สองร้อยวัน กลายเป็นว่าจากที่มีงิ้วเต็มสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยหายไปสองร้อย มันวิกฤตเป็นโอกาสครับก็คือทำให้ผมเนี่ย รีบหางานในเมืองไทย ก็ติดต่อศาลเจ้าซึ่งจะไปรอศาลเจ้าเกิดใหม่แล้วมาจ้างใหม่คงไม่มีก็เลย ก็เลยติดต่อศาลเจ้าไปแล้วก็ก็ คือเรามีแนวคิดแนวใหม่เราทำให้งิ้วเนี่ย มันแตกต่างกับงิ้วดั้งเดิม งิ้วดั้งเดิมที่ร้องแต่ภาษาจีน ร้องอย่างเดียวคือคนคนฟังนี่ดูไปด้วยหลับไปด้วยเงี้ยคือมันก็ไม่ค่อยสนุกผมก็เอาพวกงิ้วเปลี่ยนหน้ากากเอาพวกโชว์ต่างๆกวนอิมพันมือเอาโชว์อะไรมาเสริมเข้าไปคือเขาเรียกว่า ใครก็ดูได้ คือเด็กวัยรุ่นก็ดูได้อุ้ยงิ้วคณะนี้เดี๋ยวนี้มันมีแสดงแบบนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยก็ดูแล้วสนุกแล้วที่สำคัญผมใส่ซับไตเติลไทยเข้าไป คือเสน่ห์ของงิ้วนะครับมันเป็นศิลปะขั้นสูงซึ่งยูเนสโกเนี่ยยกเป็นมรดกโลกถึงสามชนิดนะครับ ทีนี้เนี่ยงิ้วคือมัน หนึ่งคือเขาเนี่ยทั้งแต่งหน้า ร่ายรำแล้วก็ขับร้องในเวลาเดียวกันทุกอย่างเป็นการแสดงสดหมดนี่คือเสน่ห์ของงิ้ว ไม่มีลิปซิงค์เล่นสดไม่ว่าจะดนตรีกลองแต่ทีนี้ว่าความยากของงิ้วคือทุกอย่างต้องตามที่เรากำหนดมา แล้วก็สีสันที่ฉูดฉาดนะฮะ เสื้อผ้าที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะหมวกการแต่งหน้านะฮะ แต่งหน้าใช้สีนี้หมายความว่าอะไรแต่งหน้าสีนี้คือใครอะไรเงี้ยคือมันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งตั้งแต่โบราณกาลมาเนี่ย พูดง่ายทุกคนรู้หมดว่าถ้าแบบว่าเขามีการเรียนรู้ก่อนเรียนรู้ก่อนดูงิ้วนะเขาจะรู้ว่าการแต่งหน้าอย่างนี้คือใครใส่ชุดนี้คือใครอะไรเงี้ยเขาจะรู้เข้าใจครับ งิ้วมาถึงวันนี้วิกฤตมาก ก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยคือก็หนึ่งแทบไม่มีคนดู คนเริ่มไม่สนใจเพราะว่าสื่อต่างๆมีมากมาย โดยเฉพาะเอกลักษณ์ของงิ้วเนี่ยจะต้องร้องเป็นภาษาจีน ภาษาเป็นปัญหามากคนฟังฟังไม่รู้เรื่องแล้วจะดูแล้วจะดูไปทำไม พอไม่ดูปุ๊บคนจ้างก็จะถามว่าแล้วจะจ้างไปทำไมยังโชคดีที่งิ้วยังติดอยู่ที่ว่า มันแสดงเพราะความเชื่อคือจ้างมาไหว้เจ้าใช่ไหมฮะแสดงให้เจ้าพ่อดูให้เจ้าแม่ดูนะฮะถึงจะมีโอกาสที่ว่ายังพอมีคนจ้างอยู่คือพูดง่ายๆว่างิ้วเนี่ย ผมเป็นห่วงมากครับว่า ยุคผมอะโอเคผมยังพยายามกัดฟันสู้ต่อไปนะฮะแต่ถ้าถึงยุคคนอื่นเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าต่อไปอะงิ้วอาจจะเหลือแค่ชื่อในพจนานุกรมหรือเปล่า คือก็อยากให้กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ มาช่วยสนับสนุนเราเพราะว่างิ้วเนี่ย นักแสดงเนี่ยเป็นคนไทยทั้งนั้นนะฮะแล้วคนเหล่านี้เนี่ยเขาฝึกมาครึ่งค่อนชีวิตนะฮะเขาทำอะไรอย่างอื่นไม่เป็นคือถามว่าเขากว่าจะฝึกได้งิ้วนี่ยากมากนะการฝึกนะมันไม่เหมือนกับการแสดงแขนงอื่น ฝึกง่ายกว่างิ้วเพราะงิ้วเนี่ยฝึกไปต้องฝึกภาษาก่อนนะฮะทีนี้ก็อยากให้ช่วยสนับสนุนว่า ศิลปะการแสดงแขนงนี้ที่ยูเนสโกยกเป็นมรดกโลกเนี่ยคือมันมีคุณค่าทรงคุณค่า ไม่อยากให้หายไปจากประเทศไทย ครับ วันนี้เนี่ยผมจะแสดงเรื่องฮั่วหย่งเต๋าฮั่วหย่งเต๋าเป็นตอนตอนหนึ่งของสามก๊ก ซึ่งจะแสดงถึงฉากที่โจโฉแตกทัพแต่ตอนแตกทัพเราไม่ได้แสดงนะคือโจโฉแตกทัพแล้วกำลัง หกระหกระเหเร่ร่อนซึ่งกำลังจะมาแบบว่าจะหนีตายอ่ะหนีเพื่อพ้นความตาย ส่วนกวนอูนั้นเคยติดค้างหนี้บุญคุณกับโจโฉ ขงเบ้งก็เลยรู้ว่าเนี่ยตอนนี้เป็นโอกาสที่ให้คือกวนอูเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์มีคุณธรรม ขงเบ้งก็เลยให้กวนอูว่าคุณนะไปตอบแทนบุญคุณแต่เขาไม่ได้พูดอย่างนี้เขาบอกคุณไปกั้นที่ ที่ ช่องแคบหัวหยงหัวหยงเต๋าอะ เดี๋ยว โจโฉจะต้องผ่านทางนี้ แล้วโจโฉก็ผ่านจริงๆ กวนอูจริงๆแล้วถ้าเขาจะฆ่าตอนนั้นนะฆ่าโจโฉเขาฆ่าได้ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนมีคุณธรรม โจโฉเคยช่วยกวนอูเขาเลยปล่อยให้ผ่านไป ฉากนี้เป็นฉากที่ลึกซึ้งแสดงถึงความมีคุณธรรมของขององค์กวนอูครับ
王家跟追家无名。人头太母人爹，王红江先得个国。三日里，王母不过跟你，是从关节王端清，上金炮战将马，又是雷金金门，有昂三天王无极，六百金借百两天地两天命，日用心两空过，我有有上来，因为有别房出名。饮酒放日东王去，天下归家木不黑，长家金当来，有我要娘给。嘿，发我红西老。
呃，哦。